ที่เห็นอยู่คือต้นผักชีฝรั่งที่เขางอกเองจากเมล็ดที่ร่วงหล่นลงพื้น น้ำก็ไม่ค่อยได้รดแต่ก็ยังเจริญงอกงามได้ดี พืชผักเขามีความอดทนมากกว่าที่เราคิด บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรมาก ผักบางชนิดเราไม่ได้ปลูกด้วยซ้ำแต่เขาก็เจริญงอกงามได้ดี อาศัยพึ่งพากันในพื้นที่แค่ไม่ถึงหนึ่งตารางเมตร ก็มีผักหลากหลายชนิดให้เราพร้อมเก็บกิน แม้จะเป็นพืชผักบ้านๆแค่เราฝากเมล็ดไว้กับดินเราก็จะมีให้เก็บกินได้ตลอด
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กรอบด้วยนะคะที่สำคัญกรอบมากๆค่ะ เขาจะไม่ค่อยขืนมากเท่าไหร่หรอกค่ะ ดูค่ะ ดกจริงๆค่ะต้นเนี้ย แต่เราก็มีหลายต้นนะคะ ไม่ได้มีต้นเดียวหรอก แต่พูดถึงว่า แค่ความดกของเขาน่ะ ปลูกแค่ต้นเดียวก็เหลือกินเลยแล้วค่ะ นี่ มะเขือคืนค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่มะเขือเปราะนะคะ มะเขือคืนเขาจะรสชาติเขาจะออกขมหน่อยคืนๆนี่ค่ะ สรรพคุณทางยาเขาก็เยอะเหมือนกันนะคะ ดูค่ะ ดกมากๆเลยแค่ต้นเดียวก็เหลือกินเหลือใช้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราปลูกติดบ้านไว้ ปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ อยู่ที่บ้านแม่แหม่มก็ปลูกใส่กระถางค่ะ แต่อันนี้อยู่ที่สวนยาง วันนี้เรามาทำแนวกันไฟที่สวนยาง เห็นไหมคะ คุณตาก็จะปลูกไว้เต็มเลย คุณตาจะเป็นคนดูแลที่นี่ค่ะ ดูแลสวนยาง เห็นไหมคะ ตามพื้น อันนี้คือเบี้ยพริกนะคะ พริกค่ะ พริก เบี้ยพริก อันนี้ก็คือผักกาดนกเขา เยอะมากๆค่ะ ผักกาดนกเขา เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็มะระขี้นก เห็นไหมคะ อันนี้มะระขี้นก ส่วนนี้ก็จะเป็นตำลึง เห็นไหมคะ ในเนื้อที่หนึ่ง หนึ่งตารางเมตรก็ว่าได้นะคะ ว่ามีแทบทุกอย่างเลย เห็นไหมคะ ผักกาดนกเขา อันนี้ก็จะเป็นกะเพรา เห็นไหมคะ ต้นหอม อันนี้เป็นต้นกล้ากะเพรานะคะ เนี่ยค่ะ เขาร่วงลงมาจากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ข้างบนเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ย แค่เนี้ย บีบีแค่เนี้ยหอมมากๆเลยนะคะ เขาก็จะร่วงลงมาเกิดออกมาเป็น เห็นไหมคะ ต้นกล้าเล็กๆ ให้เราไว้แยกปลูกอีก เห็นไหมคะ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยล่ะค่ะ อันนี้เพื่อนๆรู้ไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ น้ำนมราชสีห์นะคะ มีสรรพคุณเยอะมากเหมือนกัน เห็นไหมคะ พื้นที่แค่นิดเดียว พริก เขาขึ้นรวมกันหมดเลยค่ะ ดูพริกค่ะ เห็นไหมคะ คุณตาไม่ชอบทานพริกนะคะ แต่ก็ปลูกพริกไว้เยอะเหมือนกัน ดูค่ะ คุณตาไม่กินเผ็ดค่ะ แต่ก็ปลูกไว้แค่ต้นเดียวก็ดกมากๆเลย แต่คุณตาก็ปลูกไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มะเขือพวงเราก็มี มะเขือพวงของเราเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าอร่อย เขาจะแบบไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะคะ ลูกสวย เยอะเลยนะคะ เป็นมะเขือพวงพันธุ์ที่แบบว่าไม่มีหนามนะคะ ไม่ ไม่ค่อยมีหนามค่ะ สังเกตดูว่าเขาจะไม่ค่อยมีหนาม แม่แหม่มเคยไปเจอของ ที่ไหนไม่รู้ค่ะหนามเยอะมากเลยแต่มะเขือพวงที่สวนเราจะไม่มีหนามนะคะ เยอะมากๆตามร่องยางเขาก็เกิดค่ะ ตามร่องยางเกิดเต็มเลย คือนกเอามาค่ะนกเขาขี้ใส่เห็นไหมคะ เบี้ยพริกของคุณตาคุณตาไม่ค่อยกินพริกนะคะส่วนมากจะเป็นแม่แหม่มกับคุณยายนี่แหละค่ะ